วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวการกลับมาที่แบบไม่น่าเชื่อของบริษัทหนึ่งที่เคยเป็นประเด็นถกเถียงกันมากที่สุดในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มูลค่ามหาศาลขนาดนั้น จู่ๆหายไปได้ยังไง แล้วกลับมาได้ยังไงอีก นี่คือเรื่องราวของการโตแบบก้าวกระโดด การล่มสลายที่น่าตกใจ แล้วก็การฟื้นคืนชีพที่วางแผนมาอย่างดี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญแค่เรื่องเดียวจริง ๆ คือก่อนจะไปดูว่าเขากลับมาได้ยังไงเนี่ย เราต้องเข้าใจสเกลของการขึ้นแล้วก็ลงของเขาก่อน มันยิ่งใหญ่มากจริง ๆ ครับ โอเค งั้นเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่า จุดที่นักศึกษาจากสแตนฟอร์ดแค่ สอง คน สร้างของชิ้นหนึ่งขึ้นมา แล้วมันเปลี่ยนทั้งอุตสาหกรรมไปเลย นวัตกรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของเขาเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า นิโคตินซอลต์ นี่แหละครับ มันมาแก้ปัญหาใหญ่ของผู้ใช้บุหรี่ไฟฟ้าสมัยก่อนเลยนะ แล้วก็บูม กลายเป็นการเติบโตแบบระเบิดเถิดเทิง พอเอาเทคโนโลยีนี้มารวมกับการออกแบบที่มันดูดีดูเรียบหรูเท่านั้นล่ะครับ Juul ก็เลยยึดตลาดอเมริกาไปได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห ในเวลาแค่ไม่กี่ปีเอง และจุดพีคที่สุดก็คือตรงนี้แหละครับ ความสำเร็จแบบถล่มทลายเนี่ยทำให้มูลค่าบริษัทพุ่งไปแตะ สามหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ โอ้โห ตอกย้ำความเป็นยูนิคอร์นแห่งซิลิคอนวัลเลย์แบบไม่มีข้อกังขาเลย แต่ก็นะครับ เหมือนกับเรื่องราวของอิคารัสที่บินเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากเกินไป ยุคทองของ Juul มันสั้นกว่าที่คิดครับ เพราะพายุลูกใหญ่กำลังจะมา แล้วพายุก็มาจริง ๆ ครับ แถมมาทีเดียวพร้อมกันทุกทิศทางเลย เริ่มจากเรื่องสุขภาพที่ชื่ออีวาลี ที่ทำลายชื่อเสียงของวงการบุหรี่ไฟฟ้าไปเลย ตามมาติด ๆ ด้วยข้อกล่าวหาว่าทำการตลาดกับเด็ก ๆ แล้วก็โดนฟ้องเป็นพันๆคดีเลยนะครับ แต่หมัดเด็ดที่ส่งลงไปน็อกเลยก็คือ เอฟ ดี เอ สั่งแบนผลิตภัณฑ์ทั้งหมด คือตอนนั้นเรียกได้ว่ามูลค่ากับชื่อเสียงของบริษัทเนี่ยแทบจะกลายเป็นศูนย์เลยครับ โอเค ตอนนั้นคือหลังชนฝาแล้วครับ ใกล้จะล้มละลายเต็มที ทางรอดเดียวของ Juul ก็คือต้องสู้ในเกมกฎหมายที่โคตรจะซับซ้อนแล้วก็เสียเปรียบสุดๆ แล้วชัยชนะที่เขาได้มาเนี่ยแหละครับ มันเปลี่ยนเกมไปทั้งหมดเลย คือหลังจากโดนแบนไปใช่ไหมครับ เขาก็สู้ไม่ถอย ยื่นอุทธรณ์จนได้คำสั่งคุ้มครองชั่วคราวมา แล้วก็ทุ่มข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แบบมหาศาลเข้าไปสู้ จนในที่สุด เรื่องมันพลิกครับ เอฟ ดี เอ กลับลำอนุญาตให้ขายได้เหมือนเดิม อย่างเป็นทางการด้วย แล้วประเด็นที่มันน่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ การที่ เอฟ ดี เอ กลับมาอนุมัติเนี่ยแหละครับ มันสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันแบบใหม่ขึ้นมา ที่เขาเรียกกันว่า คูเมืองทางกฎระเบียบหรือ regulatory moat อ่ะ และไอ้คูเมืองที่ว่าเนี่ย มันทำงานยังไง ลองดูภาพนี้นะครับ คือในขณะที่บางรัฐเนี่ยเขาแบนบุหรี่ไฟฟ้าแบบมีรสชาติไปเลย แต่ก็มีอีกหลายรัฐที่ออกกฎหมายใหม่ขึ้นมาเรียกว่า Directory Bill ซึ่งกฎหมายนี้เนี่ย มันไปกวาดล้างพวกของเถื่อนของที่ไม่ได้มาตรฐานอย่าง Elf Bar ออกจากตลาดไปจนเกือบหมดเลย ผลก็คือ Juul กลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวเลือกที่ถูกกฎหมายที่หาซื้อได้ง่ายๆ ผลลัพธ์มันก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ส่วนแบ่งตลาดของพวกบุหรี่ไฟฟ้าใช้แล้วทิ้งที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันหดตัวลงเร็วมาก แล้ว demand ตรงนั้นมันไปไหนล่ะ มันก็ไหลกลับมาหาผู้เล่นที่ถูกกฎหมายอย่าง Juul กับเจ้าอื่น ๆ นั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องเรายังไม่จบแค่นี้ครับ การกลับมาครั้งนี้มันมีไพ่ตายอีกใบซ่อนอยู่ นั่นก็คืออุปกรณ์รุ่นใหม่ที่ไม่ได้ทำมาแค่ให้ดีขึ้นเฉยๆนะครับ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อแก้เกมธุรกิจทั้งหมดเลย ถ้าดูเผินๆนะครับ Juul ทู ก็คือการอัปเกรดครั้งใหญ่เลยแหละ น้ำยาก็ให้มาเยอะขึ้นกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบตก็อึดขึ้น คือทำทุกอย่างเพื่อให้คนกลับมาใช้อีกครั้ง แต่ที่เด็ดจริง ๆ มันอยู่ตรงนี้ครับ ชิป Pod ไอ ดี ที่ฝังอยู่ใน pod ทุกอัน นี่คือตัวสร้างสิ่งที่เรียกว่า Walled Garden หรือระบบปิดสมบูรณ์แบบขึ้นมา คือเครื่องมันจะไม่อ่าน pod ปลอม pod เถื่อนใดๆทั้งสิ้น ผลก็คือเงินทุกบาททุกสตางค์จากการขาย pod จะไหลกลับเข้ากระเป๋า Juul แค่คนเดียว นี่มันคือการเอาโมเดลคลาสสิกอย่างมีดโกนกับใบมีดมาทำให้perfect เลยครับ พอเรามาดูภาพรวมทั้งหมดแล้ว จะเห็นเลยว่า โอ้โห นี่มันเป็นแผนการกลับมาที่วางเอาไว้เป็นขั้นเป็นตอนชัดเจนมากเลยนะ เริ่มจาก step แรก เอาตัวรอดให้ได้ก่อน จากนั้นไปขออนุญาตจาก เอฟ ดี เอ ให้ได้ พอได้แล้วก็สร้างฐานที่มั่นด้วยกฎหมายต่างๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสร้างนวัตกรรม อย่าง Juul ทู เพื่อล็อกรายได้ในระยะยาว ถึงแม้ว่า Juul จะสร้างป้อมปราการของตัวเองขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จแล้วนะครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ ป้อมปราการนี้มันจะแข็งแกร่งพอสำหรับสงครามครั้งต่อไปหรือเปล่า เพราะคู่แข่งก็ยังน่ากลัว แล้วการเมืองก็พร้อมจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา อันนี้น่าคิดครับ